สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็อยากจะฝากบอกว่าเราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะคะ ในเมื่อก่อนเราจะเป็น Fighting Teddy Boy อะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น Black Sky นะคะ อ่า มันสืบเนื่องมาจาก ไม่รู้สิ เราก็ไม่ได้มาทำช่องใน YouTube นานมากแล้ว เราก็ไปทำแบบว่า เออ Channel แอป หรือว่าช่องทางต่างๆ หลายๆช่องมานานละ ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะค่ะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> กลับมาดูเราในช่องนี้นะ ขอโทษทุกคนที่อยู่และติดตามเพจช่องนี้มาตลอดเวลานะฮะ ตลอดก็มีเพื่อนที่หลายคนก็สอบถาม หลายคนก็อาจจะห่างหายไปเลย หรืออาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ที่เราอยู่เนาะ เราจะกลับมาในรูปแบบใหม่ หรือว่า energy ใหม่ที่ที่เราอยากจะทำหลายๆอย่าง มันมีทั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เราหายไปมันก็มีหลายอย่างที่ที่เกิดขึ้นในปีสองปีที่ผ่านมา แต่ก่อนเราจะทำช่องนี้เพื่อการท่องเที่ยวแล้วก็ entertain หรือหลายๆอย่างที่อยากจะทำ คือ energy ของเราช่วงนั้นแบบล้นมาก จนวันหนึ่งเราก็มาเล่น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สเก็ตบอร์ด แล้วก็เซิร์ฟสเก็ต ตอนนั้นฮิตกันมากเลย ก็เลยแบบว่า เฮ้ย อยากฝันความฝันตัวเองได้เล่นสเก็ต เซิร์ฟสเก็ต แบบเนี้ย อยากให้ตัวเองในวัยเด็กได้กลับมาอีกครั้ง เรา เราชอบ เราอยากเล่นโรลเลอร์เบลด อยากเล่นสเก็ต อยากเล่นเซิร์ฟสเก็ต แบบ ช่วงหนึ่งที่เราไปเล่นแล้ววันนั้นเท้าความเดิมก่อนนะ <laughs> ทุกคน คือช่วงนั้นเราเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยตอนที่เราเล่นแล้ว เราเล่นคนเดียวด้วย ถามว่ายังชอบอยู่ไหม ก็ยังชอบอยู่ค่ะ ยังอยากเล่น ยังอยากฝึก แต่ด้วยความที่มันเจ็บแล้วมันก็รู้สึกแบบว่า โห ไม่ไหวอะ กะวัยเราที่แบบเยอะขึ้นแล้วกระดูกกระเดี่ยวมัน มันไม่โอเคอะเนาะ <laughs> กระดูกกระเดี่ยวไม่ไหวแล้วนะ อะไรเงี้ย อายุเยอะแล้วนะ ไม่ใช่วัยรุ่นนะ อะไรเงี้ย และความคึกคะนองของเราก็ ช่วงซี่โครงมันเจ็บอะ มันกระแทก เราก็เลยอ่ะ ไม่เป็นไร เราก็ เดี๋ยวนะ <laughs> มีข้อความเข้าจริง เราจะ เราจะทำคลิปตัวนี้เป็นเรียลไทม์นะทุกคน เราจะแบบทั้งตอบทั้งอะไรหลายๆอย่างในแบบคอมเมนต์อะไรหลายที่เราตอบไป รู้สึกดีนะที่มีแบบว่าเพื่อนๆที่เข้ามาถามว่าเราซื้อของอยู่ไหนเราอะไรเงี้ย แล้วก็ยังเห็นการเจริญเติบโตของน้องๆที่เขาเล่นในเซิร์ฟสเก็ตแบบเล่นได้เยอะไปได้ไกล ขอบคุณความฝันเล็กๆน้อยๆจากพี่ชายที่แบบสอนเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะ ทุกคนมันสนุกมากใน ในช่วงเวลา แล้วมันช่วงเจอช่วงโควิดด้วย มันก็เลยรู้สึกแบบว่าไม่ไหวอะ เราจากที่เคยมีปัญหาแบบหลายสิ่งหลายอย่างตั้ง เป็นคนคิดมากด้วยแหละ แล้วก็ชอบเก็บอะไรมาคิดเยอะแยะหลายๆอย่าง เพราะว่า <coughs> ที่ที่ผ่านมาหลายๆ โอเคนะคะ กลับมาต่อ <laughs> กันเมื่อกี้แบบมันหลุด ก็หลังจากที่ถึงไหนแล้วอะ ที่เราเล่นไปแล้วเราก็ไม่ได้เล่นเนาะ โควิด ช่วงโควิด เราก็ทำงาน ทำงานเสร็จแล้วเราก็ได้ออกจากงาน อ่า ไม่ใช่ลาออกหรืออะไร เพราะว่ามันพิษด้วยพิษโควิดหลายๆอย่างนะคะ พี่เจ้าของร้านเขาก็ดีมาก และเราก็ได้ออกมาทำร้านกาแฟ ได้ทำงาน ได้ทำอะไรแบบหลายอย่าง มีช่วงเราดาวฮะ ทุกคน มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะดีขึ้น หลังจากหมดโควิดไป เราเจอหลายๆอย่าง หลายๆหลายอย่างมากจน จนหน้าวันหนึ่งว่า เฮ้ย ไม่ไหวแล้วอะ เจอแบบปัญหามาก เราเป็นคนที่แบบ เซนซิทีฟ คิดมากหลายอย่าง มัน มันรวม มันมารวมกันนะวันหนึ่งที่แบบ เราไปหาหมอ เปิดใจอีกครั้งที่จะไปหาหมอ เรื่องนี้ก็ไม่ได้เล่าให้ใครนอกจากคนสนิทฟังนะคะว่า เราเป็นคนหนึ่งที่เป็นโรคซึมเศร้า ยอมรับตัวเองแหละ แต่ว่าไม่อยากไปหาหมอ <laughs> มัน มันเป็นอะไรที่แบบ ใครสักคนหนึ่งที่ ที่จะต้องแบบไปหาหมอนะ ไปอะไรเงี้ย มันจะแบบว่าเหมือนว่าเราแม่งเป็นบ้าเปล่าวะ เป็นโรคจิตเปล่าวะ อะไรเงี้ย ในความรู้สึกแบบว่า อ่ะ ลองไป ลองไปดู แล้วหมอก็วินิจฉัยว่าเราเป็นซึมเศร้า สัปดาห์แรกมันเหนื่อยนะกับการที่เราต้องมานั่งรักษา กินยา เมายาแบบ ยาแรงมาก เราก็กินไปดีขึ้น แย่ลงดีขึ้นแย่ คือปรับทัศนคติการใช้ชีวิตเยอะมาก จนวันหนึ่งหมอบอกว่าเราเป็นไบโพล่า ยิ่งกินยิ่งแย่ เราก็เลยบอกว่าเฮียแบบ กูต้องเป็นกี่โรควะ ได้ไปพบนักจิตบำบัดหลังจากไปกินยากับหมอแล้วนะ นักจิตบำบัดให้เราพบกันอยู่สามครั้ง รู้สึกดีขึ้น แล้วทำไมเราต้องกินยาด้วย จนวันหนึ่งเราไปหาหมอตามนัด ยอมรับว่ากินบ้างไม่กินบ้างยา การที่เรากินยาพวกนี้แล้วเราจะไม่สามารถหยุดเองได้ และไม่สามารถขาดยาได้หรืออะไรเงี้ย หมอเขาว่าอย่างงี้นะ วันนั้นเรารู้สึกว่าแม่งโคตรดาวเลย มาหาหมอแล้วแบบ เราเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาตะคอก หรือมาด่า โดยไม่มีเหตุผล กลายเป็นว่า หมอเพิ่มยา ไม่สิ หมอให้ยาแล้ว เดือนต่อเดือน ปกติก็สามเดือน สองเดือน สามเดือน แต่เรากลับมานั่งคิดทบทวนแล้วก็คุยกับคนในบ้านว่า คุยกับแม่ ว่าเราต้องปรับสภาพอะไรบ้าง เราต้องทำอะไรบ้าง มัน มันรู้สึกแย่ทุกครั้งที่ไป เราก็เลยปรึกษาเพื่อนหลายอย่างเนาะ เราต้องต้องปรับตัวเอง ในเมื่อหมอบอกว่าเราไม่ปรับตัวเอง ไม่ยอมละทิ้งอะไรสักสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง เก็บมาคิดเรื่อยตลอดเวลา เราก็เลยแบบว่า อ่ะ โอเค มานั่งคิดทบทวนกับตัวเอง แล้วก็นั่งคุยกับครอบครัวแล้วว่า คุยกับแม่ คุย เราจะไม่ไปหาหมอละ ใครจะด่าหรือจะว่าเราไม่โอเค เราไม่ว่าเลย เราจะพัฒนาตัวเอง ปรับ เราจะปรับที่ตัวเราเนาะ ทุกคนเนาะ ไอ้คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะคะ แต่อยากให้ทุกคนได้ ได้รับรู้ว่าบางครั้งโลกเราก็ไม่ใช่ที่แบบสวยงามเสมอไป บางคนอาจจะดูยิ้มแย้มสนุกสนาน แต่เขาอาจจะมีอะไรที่แบบคุณคิดไม่ถึงก็ได้ อย่างเราเป็นคนที่แบบว่าพูดคุย พูดเยอะ มีเรื่องอะไรโว้ยจุกจิก แต่มันน่ารำคาญ บางครั้งอะเราควรที่จะหยุด หยุดพูดในเรื่องสิ่งที่บางครั้งเขาก็ไม่ได้อยากฟังเรื่องของเรา เหมือนที่เพื่อนเราเคยว่า เคยเตือนเตือนเราไว้ว่าให้พูดให้เราคิดได้ ถามว่าบางครั้งเรารู้สึกอารมณ์น้อยใจไหม มันก็น้อยใจอะเนาะ แต่เราต้องมานั่งแบบตั้งสติ ตั้งสติกับตัวเองให้ได้เยอะที่สุด บางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้เป็นเซฟโซนสำหรับเรา บางสิ่งบางอย่างเขาก็รำคาญ แต่เขาพูดกับเราไม่ได้เนาะ บางทีการเติบโตกันโตขึ้นเยอะๆเรื่อยๆ เพื่อนมันน้อยลงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันน้อยลง มันถอยหลังลงแบบ ไม่เหมือนตอนเด็กที่เรามีเพื่อนเยอะแยะหรืออะไร แต่ตอนสมัยเด็กเราก็ไม่มีเพื่อนเยอะนะ เราแทบจะไม่มีเพื่อนด้วยซ้ำ แต่ไม่เป็นไร เราส่องกระจกทุกวัน ต่อให้ไม่มีใครก็มีเราอยู่ในกระจก ยิ้มให้กับคนที่อยู่ตรงหน้าเรา ทุกวัน ให้กำลังใจมันบอกว่า วันนี้ต้องดีขึ้น พรุ่งนี้ต้องดีขึ้น เราอยากจะปรับตัวเอง อยากทำอะไรที่เราอยากทำ อะไรที่เราไม่เคยทำ ลองทำ ลองผิด ลองถูกให้มันจนกว่าแบบ เฮ้ย มันต้องมีสักทางที่ทำให้เราแบบว่า ไปได้ ต้องมีสักทางแหละ ที่ทำให้เรามีความสุข ทำให้ครอบครัวมีความสุข ทำให้ทุกคนรอบข้าง ไม่เกลียดเรา ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรักเรา คนหนึ่งร้อยคน อาจจะมีคนรักเราแค่สิบคนที่เหลือเกลียดเราก็ได้ หรือไม่ได้สนใจ เพราะทุกคนมีความคิด มีความอ่าน ก็เลยอยากจะฝากไว้ว่าที่เราหายไปเป็นปีๆไม่ลงคลิปไม่อะไร มันรู้สึกท้อฮะ คนเรามันมีท้อ มันมีช่วงเวลาที่แบบ เจออะไรแย่ๆเข้ามาในชีวิตเนาะ อยากให้กำลังใจคนที่รู้สึกแย่กับชีวิตนะตอนนี้ อยากให้ทุกคนลุกขึ้นเดิน ทำเพื่อตัวเราก่อน ไม่ต้องทำเพื่อคนอื่น ทำเพื่อตัวเราให้มีความสุข แล้วเราค่อยกลับไปรักคนอื่น ทำเพื่อคนอื่น หันมามองดูคนตรงหน้า ส่องกระจกลงไปแล้วบอกว่า เขามีความสุขแล้วหรือยัง ถ้าเขาคนตรงหน้าเธอ ในกระจกเธอ ยังไม่มีความสุข คุณก็อย่าเพิ่งทำให้คนอื่นเขามีความสุข ทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุด นะฮะ อยากให้โลกใบนี้อ่อนโยนและโอบกอดทุกคนเสมอฮะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม และมีวันดีๆของทุกคน ยังไงก็จะกลับมาลงคลิปทำช่อง ในชื่อของ Black Sky นะ หวังว่าตัวตนสิ่งที่เราอยากเป็น สิ่งที่เราเป็น เหมือนเราได้เกิดใหม่อีกครั้ง ในช่องเดิม คนเดิม จะมีใครรับรู้และมีคนเห็น ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝาก <laughs> ดึงไหนแล้ว กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ อ่า ช่วยติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ อาจจะมีคลิปแบบ แล้วแต่ว่าเราจะได้ลงคลิปอะไร มัน มันไม่ใช่แบบคลิปแนวเที่ยวหรือคลิปกินคลิปอะไรแบบ ตาม คนอื่น มันจะเป็นคลิปไลฟ์สไตล์ของเราเอง เราอาจจะไม่ได้กลับไปเล่นเซิร์ฟสเก็ต ไม่ได้อาจไปเล่นสเก็ตบอร์ด แล้ว เราไม่ได้อาจเดินทางไปเที่ยวบ่อยๆ แต่ว่าเราจะ เอาช่วงเวลาเอา ร้านหรือว่าที่ไหนที่เรารู้สึกว่าโอเค เราจะมาทำเป็นคลิปแล้วลงช่องนี้นะคะ หวังว่า มันจะค่อยๆเติบโต ค่อยๆมีผู้ติดตาม แล้วก็ หวังว่าจะมีคนที่คอยมา คุยมาคอมเมนต์ มา support จิตใจกัน มาเป็นเพื่อน มาเป็นพี่น้องกันในช่องนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ อืม มีความสุขในทุกครั้งที่ดูคลิป แล้ว ก็ มี มี ความแบบ หลายๆอย่าง <laughs> ในช่องนี้ หวังว่า จะ เป็นกำลังใจ ให้กับทุกคนที่กำลังท้อฮะ มัน เราเคยที่รู้สึกแย่ ถึงขั้นไม่อยากอยู่โลกนี้ เคย แต่มี สิ่งหนึ่งที่ดึงขึ้นมา คือแม่เรา ครอบครัวเรา และตัวเราเอง ที่เรามองหน้าไปแล้วว่า คนที่อยู่ณตรงนั้น เป็นใคร มันไม่มีใครอยู่กับเราบนโลกใบนี้ไปจนวาระสุดท้ายนอกจากตัวเราเองอะ รักตัวเองให้มากๆนะทุกคน แล้วก็ฝากติดตามช่องนี้ หวังว่าจะเป็นกำลังใจและโอบกอด ให้ทุกคน เราพูดไม่ได้หรอกจะให้ทุกคนต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าฉันต้องสู้กับอะไรก่อน ฉันต้องสู้กับ สิ่งไหนก่อน เหมือนตัวเรา แต่ ถ้าวันหนึ่งคุณไม่สบายใจ คุณเหนื่อยใจ เข้ามาพูดคุยกันได้ นะ เราจะโอบกอดคุณ กอดอยู่ข้างๆ เป็นเพื่อนให้พวกคุณ นะ ฝากช่องนี้ด้วยนะคะ Black Sky ที่แปลว่าฟ้าสีดำ แต่ว่าเราจะลงรูปท้องฟ้าที่สวยๆ หรือวิวที่เราแบบ เรารู้สึกว่า ท้องฟ้าคือสิ่งที่แบบสวยงามนะ ท้องทะเล แต่ว่าท้องฟ้ามันเปลี่ยนได้ทุกวัน ถึงแม้มันจะมืด แต่มันก็ยังมีดาวส่องให้ทุกคน มันมีทั้งวันที่มืดมนของชีวิตนะ แต่มันก็ต้องมีวันที่สว่างของชีวิตเหมือนกัน พระอาทิตย์มีขึ้น แล้วก็มีตก ต่อให้พระอาทิตย์ตกดิน แต่พระจันทร์ยังอยู่กับคุณ แม้ท้องฟ้าจะสีดำ แต่มันก็ยังมีดวงดาวนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับฟังมาจนถึงคลิป เอ้ยใช่ รับฟังจนถึงสุดท้ายนี้ ขอให้โลกโอบกอดคุณแล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน แล้วก็ขอให้คุณและครอบครัวคนที่คุณรักมีความสุขตลอดไปนะฮะ ขอบคุณมากค่ะแล้วพบกันใหม่ในช่องเดิมเปลี่ยนชื่อ ไลฟ์สไตล์ที่แหวกและแหวกเนี่ยเอยแปลกและแหวกแนว <laughs> เราจะเรียวๆกันอย่างเงี้ยแหละ ทุกคนชอบความเรียวไหม เราก็ชอบเรียว <laughs> ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบายครับ